อันความผิดนิดหนึ่งอย่าพึ่งโกรธ ควรยกโทษกันและกันให้พลันหาย อย่าอาฆาตบาดหมางจนวันตาย เป็นกรรมร้ายติดตัวชั่วกับกัน ข้างหนึ่งโกรธข้างหนึ่งนิ่งเสียนั้นไซ เห็นคุณได้ดับร้อนคอยผ่อนผัน เหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดังพลัน เป็นมิตรกันดีกว่าเกลียดเดียดฉันเอ่ย อันความผิดนิดหนึ่งอย่าพึ่งโกรธ ควรยกโทษกันและกันให้พลันหาย อย่าอาฆาตบาดหมางจนวันตาย เป็นกรรมร้ายติดตัวชั่วกับกัน ข้างหนึ่งโกรธข้างหนึ่งนิ่งเสียนั้นไซ เป็นคุณได้ดับร้อนคอยผ่อนผัน เหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดังพลัน เป็นมิตรกันดีกว่าเกลียดเดียดฉันเอ่ย